จากโรงไป ทององค์จำลองนะครับที่ท่านเห็นนะ
ขอเชิญบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์กันได้เลยนะคะ
หลังโดมนะครับผมเราที่จะโดยรอบบริเวณนะครับอยู่ได้เลยนะครับท่านได้บูชานะครับแล้วก็เสา องค์กรนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ขอให้ท่าน
ยายมา
ปล่อยนกปล่อยปลานะครับอยู่ตรงข้างๆนะครับให้อาหารปลานะครับผมอยู่ตรงข้างๆโรงแอร์นะครับผมนะเชิญทุกท่านนะครับ
ไปซื้อธูปเทียนตรงนั้นมั้ง
ทุกท่านที่มีจิตศรัทธานะครับตอนนี้นะครับ ในเนื้อหาที่เข้าจุดรับบริจาคช่วยน้ำท่วมนะครับทุกท่านสามารถร่วมจิตร่วมใจบริจาคสิ่งของหรือเป็นเงินนะครับช่วยน้ำท่วมนะครับเราจะเป็นตัวกลางรับบริจาคให้นะครับจะมีเจ้าหน้าที่นำส่งถึงร้านนะครับผมนะครับผมย้ำทุกท่านหนึ่งรอบนะครับด่วนนะครับตู้รับบริจาคนะครับอยู่ตรงทางลงบันไดนาคนะครับทุกท่านสามารถทำบุญร่วมกันกับคณะกรรมการหลวงพ่อนะครับทำบุญกับนะครับตรงตู้รับบริจาคพลาสติกนะครับอยู่ตรงทางลงบันไดนาคนะครับถ้าท่านมานะครับก็จะเห็นนะครับ
อะไรวะ มาถึง วัดหลวงพ่อสำเร็จแล้วค่ะ
ตู้รับบริจาคนะครับ หนึ่งเรื่องนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับทุกท่านนะครับถ้าท่านมานะครับท่านมี จิตศรัทธาในองค์หลวงพ่อนะครับบูชานะครับเหรียญหลวงพ่อกันในราคาเริ่มต้นเพียงเหรียญละ100 บาทเท่านั้นนะครับในราคาเริ่มต้น 100 บาทนะครับเพื่อ ให้ลูกให้หลานเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ต้องขออภัยนะใช้เสียงประชาสัมพันธ์นะครับ และทุกท่านทุกท่านนะครับที่ร่วมนะครับผมนะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับทุกท่านที่มากราบไหว้นะครับทั้งบริจาคเงินทั้งทำบุญนะครับทั้งช่วยน้ำท่วมนะต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
พุทธังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ธัมมังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์สังฆังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์
นะครับ
นะคะ